เมื่อกี้ที่กินไปแซ่บอีหลี
เอานี้ไหมล่ะ
สวัสดีครับ มาครับพ่อพี่น้อง
เมนูใหม่
มื้อนี้ พิเศษ เป็นหยังน้อ ตำเส้นใหญ่ เอาเทื่อแรกคือกันนั่นน่ะ ใครเคยกินบ้าง เบิ่งเบิ่งครับ โอ้ เบิ่งสิได้เฮ็ดมาครับ พี่น้องเบิ่ง ตำเส้นใหญ่ อุ้ย แดงจึ่งขึ่งอุหล่อ เอา มาแล้วก็ ครั้งแรก ทดลองเลยพี่น้อง ตำเส้นใหญ่ไหมพี่น้อง ตำเส้นใหญ่พี่น้อง เอาแล้วครับ <coughs> ครั้งแรกครับผม ลองเบิ่ง บอกเลยคำเดียว
เป็นไง
แซ่บเลย
เหนียวนะเนี่ย ดูสิ นี่ดูเส้นก่อนนี่ เห็นไหม ดึง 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 เส้นเหนียวนุ่ม
ดูดีๆ ไหลหลุดลงคอเลย <coughs> แซ่บเสียเลยเนาะ
มันนุ่ม มันเหนียวอ่ะ
กินสู่พี่สู่น้องก่อน ตำเส้นใหญ่ อ่ะ คำนี้ก็คือเก่าแล้วครับ สู่พี่สู่น้อง
หลุดเลย ไม่ต้องเคี้ยว
ผู้ใดว่าบ่แซ่บอะ ผมว่าแซ่บอะ
แซ่บกว่าตำเส้นเล็กอีกเด้อพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่ง
ตำเส้นใหญ่ อู้ ลองเบิ่งนะ
ติดพี่ ติด
อื้อหือ
แซ่บ
ดอกมะระก็ยาวดีๆ พี่น้อง
ดู แค่นั้น
และเด็ด
อื้อหือ กรอบ หมดจอดนะ ครึ่งกิโลเลยเนี่ย ครึ่งถุง ถุงละ 1 กิโล เธอไปหมุนมันก็ไม่ได้สูดสิ ไม่ได้สูด
ก็ต้องสูด เต็มปากเต็มคำไปเลย ขอโชว์
กรอบ
ดี
เอาอันเนี้ย อันนี้ก็ได้นี่ เนี่ย
แป๊บหนึ่ง
แซ่บหลาย เอาสูตรให้พี่น้องเบิ่งดีกว่าวะ แต่ว่าก็ระวังเด้อ ไหลลงคอ รวยๆ พุ้นเด้ นึงเนี่ย ตำเส้นหยังนะเจ๊ได บอกเพิ่นดิ
ตำเส้นใหญ่
พี่น้องเพิ่นมาทีหลังเพิ่นบ่ฮู้เด้นี่ อื้อหือ
ครั้งแรก
แล้ว นี่มาม่า
โอ้ โอ้ หมดเลย สุดยอด
ตักเลยอะ อยากกินแต่เส้นน่ะ มันแซ่บแฮงอะ อีหลี
มันนุ่มอ่ะ มันเหนียวนุ่มอ่ะ
เบิ่ง
เมื่อกี้ที่กินไปแซ่บอีหลี
เอานี้ไหมล่ะ
อยากว่าจะได้ โอ้ แซ่บอีหลี เป็นการกินที่แบบว่า ฟินที่สุดอะ
ต้องมีซ้ำ ต้องมีซ้ำ
อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยกินเนี่ยบอกหน่อยเด้อ ตำเส้นใหญ่ ผมว่าดีกว่าเส้นเล็กอะ
ใช่
เนาะ 10 เต็ม 10 เลย แล้วแต่คนมักเด้อวะเนาะพี่น้องเนาะ
คือมันกินง่ายอะ กินง่ายพี่น้อง แล้วความนัวของน้ำปลาร้าของทุกอย่าง มันเข้าไปในเส้นนะ
พุ้นนะ นกขโมยอะ มาละ มาแล้ว เอา มาเร็วๆ เหี่ยเบิดแล้วละ เอา มา เอานั่งลง เดี๋ยวตัดให้
ไม่ใช่จระเข้นะ
อ้าว ยังไง
ตัวนั้นน่ะ มา เอาตัวนู้น
เอาตัวนี้ ตัวนี้ เอา สาม สอง โชว์เลย เอาหน้ามาใกล้ๆ ดิ กัดเลย เริ่ม
มันไม่ใช่ฮอทดอกนะ
อ้าว
โอ้ โอ้
เอามือซ้ายไว้เฮ็ดหยังบัดนี้
<laughs> เดี๋ยวสิ ยังไม่เคี้ยวเลย แครอทตามกรอบๆ อร่อย เป็นไง